ตั้งกล้องเหมือนถ่าย Google Street นะ
Google อันนี้ของ Google
อันนี้วัดอะไรนะ
จากวัด
ชื่อวัด
ไม่ได้เอาพระบ่
วัดหัวเวียง เออ วัดลบมาก่อน
ถ่ายพระ
เนาะ
อันนี้หมาดิ
เดี๋ยวถ่ายกลับมาใหม่โอ
หมาหมาหมาเล่นโรลเลอร์สเก็ต
้หมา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 
มันหามันยากๆเลย
เออเออเออ นี่ขยายดู นี่
คือคักแท้
เอาคือดี
<laughs> หมาดิ
<laughs> เอา
มันหายากเลย
เอาคักแท้
มาที่ไหนเนี่ย <chuckles>
เอาเราจับภาพได้ <laughs>
คือคักแท้ อันนี้พวกอินดี้นี่ อยู่กับหมาน่ะไม่ได้อยู่กับคนนะแปลกเลย
เออ เออ
หมาตัวเมียเนี่ยมัน
สบายใจ
อืม
เออ
อยู่กับหมาดีกว่า
หมาก็ อืม
บ่มีผู้สาว มีแต่หมา <laughs>
อืม
ผู้ชายบ่นี่หรือแม่หญิง
จ้ะ
ผู้ชายมั้ง เนาะ
เออเบิ่งทางหลังกับผู้ชายแล้วเบิ่งมัดหูนี่
อืม
ดูจากสรีระต้องเป็นผู้ชาย
พวก
นั่นคักแท้
อินดี้พวกนั้นเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
พวกอัน นักดนตรีบ่
เราตามหมามานะเราไม่ได้ตามคนนะ
หรือเราละโค้งทางขวานี่เนาะ
ไม่ เออ
เออไปโค้งทางนั้นก็ได้
เออเออเออ
เออคักเนาะ
เออตามหมาซะเลย
อืมอันนี้
พอดีเลยได้หนึ่งคลิป พาหมาอุ้ยนั่นไงเขาอุ้มอยู่ตัวหนึ่ง
อืม อืมลูกมัน
เออ
คือคักแท้วะ
อันนี้คือคลิปจูงหมา เล่น
พอดีได้คลิป
เล่นสเก็ตบอร์ดด้วยโอ้เก่งขนาด
อืมปานบักมาริโอล่ะนี่
โอ้ยเราจะไปซื้อมาให้หมาเราเล่นนะนี่เนี่ย
อืม
จูงพร้อมมาดิ มันเอ็ดปิ่นได้บีขนาด
เออมันฝึกมานะ
หมากับเอเลนจึกจึกจึก
มันถูกฝึกมา
อืม
ไปได้บัดนี้
เออไปเลยค่ะไปเลย
ขวา
ไปบ๊ายบายหมดจบคลิปนี้
เอาใหม่